รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมพัชระ พูลเจริญภักดี แรลลี่แห่งความจงรักภักดีสามัคคีเพื่อแผ่นดิน ท่านผู้ชมครับทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกเดือนสิงหาคมทีมงานของพวกเราก็จะจัดแรลลี่พาแม่กราบพระ ไปทุกสถานที่ เราเคยจัดไปที่เมืองอุทัยธานี ไปดูเครื่องทรงของสมเด็จพระพันปีหลวง ที่กรมทหารราบ 21 มหาดเล็กรักษาพระองค์นะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์โควิด เราก็เลื่อนมาจัดแรลลี่เป็นวันที่ 4 5 6 ธันวาคม เพราะเป็นวันหยุดยาวแล้วก็ปีนี้เนี่ย เป็นปีที่เราจะต้องสร้างความรักสามัคคี ให้คนไทยทั้งประเทศในหมู่เหล่ามาร่วมมือ ร่วมใจเดินไปข้างหน้า ลุงตู่บอกกับ FC ทุกคนว่า เราต้องระเบิดมาจากใจ ทำอะไรก็ได้ทำมาจากใจแล้วก็ใส่ผ้าไทยถวายความจงรักภักดี นายกลุงตู่ท่านไม่เลือกสีแบ่งฝ่ายแต่ นายกลุงตู่คือทหารเสือผู้จงรักภักดีครับ อันนี้คือ เป็นต้นแบบแห่งความคิดที่เรา ได้ใช้ชื่อแรลลี่ว่า แรลลี่แห่งความจงรักภักดี สามัคคีเพื่อแผ่นดิน ไปที่พระราชวังจันทร์ จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งมีศาลสมเด็จพระนเรศวรนะฮะ แล้วก็ที่อำเภอนครไทย ก็เป็นต้นกำเนิดเป็นที่มาของพ่อขุนบางกลางเท่า หรือพ่อขุนศรีธาทิต เอาละครับ เรามาติดตามไปดูว่าแรลลี่ แห่งความจงรักภักดี สามัคคีเพื่อแผ่นดิน จะพาชมฟาร์มงดงามตระการตา Unseen Thailand ไปด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ
พระราชวังจันทน์ตั้งอยู่ติดกับค่ายพระนเรศวรมหาราช กองทัพภาคที่ 3 ถนนวังจันทน์ ในอดีตเคยเป็นที่ตั้งของโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม ภายหลัง ณ ที่แห่งนี้ได้ร้างลงและไม่มีใครสนใจ จนกระทั่งปรากฏหลักฐานในจดหมายเหตุ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เสด็จตรวจราชการเมืองพิษณุโลกในพุทธศักราช 2444 โปรดให้ขุดศรเทพบาล สำรวจจังหวัด ทำผังพระราชวังจันทน์ แต่ในปัจจุบันกรมศิลปากร ได้เข้ามาทำการบูรณะค้นหาแนวเขตพระราชวังจันทน์ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับแรลลี่ร้อยดวงใจถวายความจงรักภักดีสามัคคีเพื่อแผ่นดิน เส้นทางกรุงเทพพิษณุโลก วันที่ 4-6 ธันวาคม 2564 นี้ เพียงราคาคันละ 4,500 บาทต่อ 2 ท่าน ราคานี้รวมที่พัก 3 วัน 2 คืน พร้อมอาหาร 5 มื้อ แต่ผู้เข้าร่วมจะต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย 1 เข็ม และรับจำนวนจำกัดเพียง 30 คันเท่านั้นนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่เบอร์ 084-343-7790 ย้ำอีกครั้งนะครับ 084-343-7790 แล้วพบกันครับ พชรวาไรตี้ รายการที่จะพาคุณผู้ชมท่องเที่ยวตามรอยบุคคลสำคัญไปกับคุณพชร พูลเจริญภักดี เรียนรู้ประวัติศาสตร์ เจาะลึกวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น นั่งคุยกับแขกรับเชิญสุด exclusive พาไปชมความสวยงามของธรรมชาติ และรับความรู้ไปพร้อมกันครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่ Nation TV แล้วอย่าลืมมาเที่ยวด้วยกันนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยศูนย์ประวัติศาสตร์ เมืองพิษณุโลกหรือพระราชวังจันทร์นี่ปิดนะครับเพราะว่า เนื่องจากสถานการณ์โควิดแต่ว่าในส่วนอื่นนะที่เปิด เราก็จะพาท่านผู้ชม ไปเที่ยวกับเรานะครับไปชม เมืองท่องเที่ยวเมืองประวัติศาสตร์ ซึ่งที่ผม เรียนแต่ต้นว่าอันนี้เป็น พระราชวัง จันทร์นะฮะ ที่ประสูติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ เราไปดูกันว่ามีเรื่องราวเรื่องเล่าที่จะต้อง ให้พวกเราตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกันยังไงนะครับ ครับตลอดเส้นทางที่ผมเดินมานี่ ท่านผู้ชม อาจจะยินเสียง การทำงานของเครื่องจักร หรือ พนักงานที่มาปรับปรุง บูรณะปฏิสังขรณ์พระราชวังจันทร์แห่งนี้นะครับ ซึ่ง ด้านซ้ายผมก็เป็น พระที่นั่งเดิมนะฮะซึ่งเคยเป็นที่ทำการของเขตป่าไม้ แต่ด้านหน้าผมเนี่ยจะเห็นว่า ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ ทุกยุค จะมีวัด คู่กับพระราชวังนะครับ เบื้องหน้าผมคือวัดวิหารทองครับ
วัดวิหารทอง โบราณสถานแห่งเมืองสองแคว เมื่อนึกถึงโบราณสถานที่สวยงาม วัดวิหารทองจะขึ้นมาเป็นอันดับแรก ไม่ใช่เพียงเพราะสวยงาม แต่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานของเมืองพิษณุโลก ตั้งอยู่ตรงข้ามแม่น้ำน่าน อยู่ทางทิศใต้ของพระราชวังจันทน์ โดยมีเจดีย์ประธาน มีรูปแบบพระปรางสมัยอยุธยาตอนต้น ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของพระปราง สันนิษฐานว่าเคยเป็นที่ประดิษฐานพระอัฏฐารส เป็นพระยืนสร้างด้วยทองสำริด มีขนาดใหญ่ที่สุดในไทย ที่สร้างในสมัยสุโขทัย ความพิเศษและทำให้ตกใจคือ การหล่อองค์โดยไม่มีการเชื่อมชิ้นส่วน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 3 วัดวิหารทองนั้นมีความทรุดโทรมมาก จึงอัญเชิญพระอัฏฐารสไปยังกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วัดโบสถ์ วัดสระเกศ แต่ทางกรมศิลปากรได้มีการสร้างองค์จำลองขนาดใหญ่เท่าองค์จริง มาประดิษฐานไว้ตามเดิม ถัดไปทางทิศใต้เป็นอุโบสถขนาดใหญ่มีลักษณะเหมือนวิหาร คือเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ใช้ผนังรับน้ำหนัก หลังคามุงกระเบื้อง ผนังมีการเจาะช่องแสง ห่างออกไปไม่ไกลมีร่องรอยของอาคารขนาดเล็ก สันนิษฐานว่าเป็นศาลา
ครับท่านผู้ชมครับ ตามรอยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชถวายสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ย มีเรื่องราวที่ผมจะบอกท่านผู้ชม บอกเล่าน้องๆมากมายนะครับ มันตื่นเต้น ตื่นตาตะการใจ เพราะมันบอกเล่าถึง ศิลปะวัฒนธรรมในสมัยโบราณนะครับ ว่าเรามีการก่อสร้าง และมีพุทธบูชาคือมีรูปเคารพ ทำให้เห็นว่าการก่อสร้างพระรูปนี้มีมาแต่สมัยโบราณเพื่อใช้ว่าแทนพระพุทธองค์ เป็นฝัน กำลังใจ ซึ่ง นอกจากที่นี่แล้วก็ยังมี สระน้ำที่ใช้ตักน้ำราชพีและวัดที่อยู่ข้างหน้าผมเป็นวัดเก่านะครับ ไปดูกันว่าเป็นวัดอะไรนะฮะ มีวัดอีกหนึ่งวัดนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับน้องๆของผมทุกคนนะคนรุ่นใหม่ครับผมจะเห็นว่า หลังจากวัดวิหารทองไม่ไกลเนี่ยเราพาท่านผู้ชมไปทัศนาพระราชวังสนามจันทร์ก็จะพบกับ วัดศรีสุคตนะครับ ซึ่งจะได้เห็นว่าพุทธศาสนานี่รุ่งเรืองมาทุกยุคทุกสมัยนะฮะด้วย ความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องคนไทย ถ้าเราไม่แตกสามัคคี หันพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยฮะวัดศรีสุคตนี่ก็ตั้งอยู่ทางด้านทิศ ตะวันตกเฉียงใต้ของกำแพงสนามจันทร์นะครับ ประกอบด้วยเจดีย์ทรงประธานทรงระฆังมีประจำทั้งสี่มุมเมือง ด้านหน้ามีวิหารทางทิศตะวันออกทิศใต้ แสดงถึง หลักฐานเพียงส่วนฐานของเชียงรองรับบัวฐานบัวนะครับ จากการขุดเนี่ย โบราณสถานที่พบก็ สันนิษฐานว่าวัดศรีสุคตเนี่ย มีอยู่ก่อนที่จะสร้างพระราชสนามจันทร์นะครับ ซึ่งก็เกิดขึ้นพร้อมกับวัดวิหารทองคือ พุทธศตวรรษที่ 20 และ 21 ครับ เดี๋ยวเรา ไปชมทัศนียภาพนะฮะวัดศรีสุคต ไปพร้อมๆกันครับ น้องๆ คนรุ่นใหม่และท่านผู้ชมครับ
วัดพระศรีสุคต ตั้งอยู่นอกกำแพงพระราชวังจันทร์ ประกอบด้วยเจดีย์ประธานทรงระฆัง เจดีย์รายล้อมประจำทั้งสี่มุม ด้านหน้าของวิหาร จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ในทางทิศใต้ของวิหารเป็นอุโบสถ แต่ในปัจจุบันนั้น เหลือเพียงเขียงฐานรองรับฐานบัว มีซุ้มจะนำประดิษฐานพระพุทธรูปปรางมารวิชัยปูนปั้น ด้านข้างของแต่ละซุ้ม มีพระสาวกปูนปั้นในอิริยาบถประนมมือ ประทักษิณรอบฐานเจดีย์ และยังมีเจดีย์บริวารที่มีลักษณะเป็นเจดีย์ประจำมุมเจดีย์ด้านหน้าเจดีย์ประธาน ในบริเวณเดียวกันยังหลงเหลือฐานวิหารขนาด 7 ห้อง ก่อด้วยอิฐและศิลาแลง หากยังอยู่จนถึงปัจจุบันให้พวกเราได้รับชม คงเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมาก เราพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับแหล่งน้ำประวัติศาสตร์ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมโบราณ ที่นี่คือสระสองห้อง อยู่ในเขตพระราชทาน มีเกาะกลางน้ำและมีคันดินที่เตี้ยกว่าตัวเกาะกั้นกลางสระออกไปเป็นสองส่วน ซึ่งเคยนำไปใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กลับมาอีกครั้งนะครับ กับแรลลี่ร้อยดวงใจถวายความจงรักภักดีสามัคคีเพื่อแผ่นดิน เส้นทางกรุงเทพพิษณุโลก วันที่ 4-6 ธันวาคม 2564 นี้ เพียงราคาคันละ 4,500 บาทต่อ 2 ท่าน ราคานี้รวมที่พัก 3 วัน 2 คืน พร้อมอาหาร 5 มื้อ แต่ผู้เข้าร่วมจะต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย 1 เข็ม และรับจำนวนจำกัดเพียง 30 คันเท่านั้นนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่เบอร์ 084-343-7790 ย้ำอีกครั้งนะครับ 084-343-7790 แล้วพบกันครับ พชรวาไรตี้ รายการที่จะพาคุณผู้ชมท่องเที่ยวตามรอยบุคคลสำคัญไปกับคุณพชร พูลเจริญภักดี เรียนรู้ประวัติศาสตร์ เจาะลึกวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น นั่งคุยกับแขกรับเชิญสุด exclusive พาไปชมความสวยงามของธรรมชาติ และรับความรู้ไปพร้อมกันครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่ Nation TV แล้วอย่าลืมมาเที่ยวด้วยกันนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่ผมพาท่านผู้ชม น้องๆไปที่พระราชวังจันทร์นะฮะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ผมก็พาท่านมาที่วัดนางพญา จึงเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองสองแคว วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่มีประวัติยาวนานแล้วก็อยู่ติดกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่นะครับ จะสังเกตได้ว่าที่ฐานของพระ สมเด็จนางพญาเรือนแก้วเนี่ย จะมี พระ นามาภิไธยพปล ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่หนึ่งที่ผมพามา กราบพระประธานซึ่งหนึ่งเป็นวัดที่มาของสมเด็จนางพญาซึ่ง เป็นหนึ่งในห้าของเบญจภาคีนะครับซึ่ง ปัจจุบันก็ได้นำคำว่านางพญามาไว้ในคำฝันเมืองสองแควเพิ่มเติมขึ้น คือดีนางพญานะครับเดิมก็คือ พระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพหวานทำแท้กล้วยตากน้ำตกปราดตะการตาแล้วก็ ต่อด้วยดีนางพญานะครับก็คำว่านางพญาก็เป็นพระ ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเมื่อกี้ผมพาท่านผู้ชมไปที่ พระราชวังจันทร์จะเห็นว่า มีวัดเก่าแก่นะครับ ก็แสดงว่า ในยุคนั้นเนี่ย พุทธศาสนารุ่งเรืองเช่นเดียวกับยุคปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวหลังจากที่ พาท่านผู้ชมมาที่วัดนี้แล้วผมจะพาไปที่อื่นครับเดี๋ยวเรา ไปชมเมืองสองแคว เมืองอกแตกหรือเมืองพิโลกด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หรือที่ชาวสองแควหรือชาวเมืองพิษณุโลกเรียกว่าวัดใหญ่นะครับซึ่ง เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปพระพุทธชินราชพระคู่บ้านคู่เมืองซึ่งมีศิลปะงดงามมาก ตรงที่ผมยืนคือพระวิหารอัฏฐารสนะครับ แล้วก็จะเห็นองค์พระปรางอยู่ด้านหลังของกระผมเนี่ย จะเห็นได้ว่าการสร้างบ้านสร้างเมืองจากสุโขทัยธานีอยุธยาธนบุรีถึง รัตนโกสินทร์เนี่ย ดวงวิญญาณบุรพมหาสัตตาธิราชแม้กระทั่งในหลวงร.10องค์ทรง อุปถัมภ์คุ้มครองพระศาสนาของเรานะครับให้เจริญรุ่งเรืองจนทุกวันนี้เพราะฉะนั้น เป็นหน้าที่ของคนไทยและน้องๆคนรุ่นใหม่จะร่วมกัน พิทักษ์ชาติศาสตร์กษัตริย์อุปถัมภ์คุ้มครองพระศาสนาครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ หลังเทศกาลออกพรรษาก็สู่เทศกาลกฐินนะครับ ขณะนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหาร หรือวัดใหญ่ของพี่น้องชาวสองแคว หรือชาวเมืองพิษณุโลกนะครับ ซึ่ง เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองคือ พระพุทธชินราชนะครับ ด้านหลังของผมก็เป็นวิหารพระพุทธชินราชครับ ก็ไปลงทะเบียนกันก่อนนะครับ จุดลงทะเบียน ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมได้ ติดตามชมเส้นทางแห่งความ งดงามตระการตา เส้นทางแห่งความจงรักภักดี ร้อยเส้นทางต่างๆมาเรื่องราวแต่นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งแล้วนะครับ ท่านผู้ชม สามารถติดต่อไปที่ แรลลี่หรือที่ คนค้นธรรมนะฮะเบอร์โทรศัพท์ก็จะขึ้นบนจอให้ท่านผู้ชม วันที่ 4 5 6 ธันวาคมนี้ครับ ท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ ไปร่วมพลังแสดงความจงรักภักดีแสดงความสามัคคีเพื่อแผ่นดินด้วยกันครับ แรลลี่แห่งความจงรักภักดี สามัคคีเพื่อแผ่นดิน จะพาท่านผู้ชมไปทุกๆพื้นที่เพื่อให้ท่านผู้ชมรำลึกถึง ความจงรักภักดีมีความสามัคคีเพื่อแผ่นดิน ท่านผู้ชมเห็นว่าไอ้ตัวอย่างที่เรานำเสนอในรายการนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ความงดงามตระการตาท่านผู้ชมต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองเพราะว่า 4 5 6 ธันวาคมนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะฮะ น้ำตกก็สวยงามเพราะว่าฝนหลั่งลงมาจากฟากฟ้าให้เราได้เห็นแล้วก็ดอกไม้ในเมืองพิษณุโลก มากมายนะครับที่ท่านผู้ชมนำชมไปพร้อมกับผมและพวกเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ 4 5 6 ธันวาคม มาพบกับ แรลลี่แห่งความจงรักภักดี สามัคคีเพื่อแผ่นดินซึ่งเราจะทำอย่างนี้เริ่มต้นที่ตัวเราบอกเล่าสู่ลูกหลานครับให้ทุกคนได้รับทราบว่า เราต้องสามัคคีเราต้องจงรักภักดีเพราะ พระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อปกป้องปฐพีครับกับผม พชร พูลเจริญภักดี และทีมงานแรลลี่ขอขอบคุณท่านผู้ชมพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับขอบคุณครับ
1 เดือนเปิดประเทศนักท่องเที่ยวไม่เป็นไปตามคาดการณ์เข้ามาเพียงกว่า 70,000 คน
ปกติ 70-80% แล้วแต่ก็ยังไม่เต็มร้อยเหมือนเดิม
อาศัยต่างชาติอย่างเดียวเนี่ยต้องใช้เวลานานนะ
หลายอาชีพต้องปรับตัวธุรกิจทยอยปิดไปไม่รอดกำลังซื้อตกต่ำลง
นักร้อง หรือ Entertainment เนี่ยมักจะโดนอย่างแรกและกลับมาอย่างสุดท้าย
ติดตามทั้งหมดได้ในตัวจริงสนามข่าวอาทิตย์นี้